อันนี้เป็น trick ที่เพิ่งรู้มา จริง ๆ เราใช้ยาแนวสำหรับสระว่ายน้ำนะ แต่จริงๆไอ้พวกนี้มันมีอายุใช้งาน ที่เขาบอกว่าน่าจะ2 ปี แล้วถ้าเราทำเนี้ยขึ้นเลยนะ มันเป็นเกล็ดยาแนว
อ๋อ
ก็เลยไปลองหาดูอาจจะเป็นตัวที่ดีที่สุดของมันคืออีพ็อกซี่เลย
อืม
ที่ไปเห็นที่หลาย ๆ ที่เขาก็ทำนะ มันจะเป็นอีพ็อกซี่เหมือนแบบเนียนกว่า แต่ก็ราคาสูงกว่าเยอะ ยาแนวตัวนี้ก็ขึ้นมาจากยาแนวธรรมดา
อืม
มันก็มี2แบรนด์ที่หลักๆเนาะ
อืม
แต่ก็ถือว่าเป็นงาน maintenance เหมือนว่า พอสักปีหรือว่า2 ปีอะทุกที่ maintenance พร้อม ๆ กัน ถึงขั้นยาแนวขาดตลาดเลยนะ
อ๋อ
บางทีก็
ได้รอบได้รอบ
ได้รอบประมาณ แต่อันนี้ก็ยังไม่ชัวร์ว่าข้อมูลเราถูกหรือเปล่านะ
อืม
เท่าที่สังเกตมา แต่สังเกตอย่างหนึ่งอันนี้ไดชโยสระปูกระเบื้อง
อืม
แต่ตัวนี้คือ liner
ได้
คือ liner กับเดชโยมันเป็นคู่กัน
อืม